สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 12 มกราคม 2566 ราคาทองคำ spot เมื่อวานยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำจุดสูงสุดในรอบ 8 เดือน ทะลุแนวต้าน 1,880 ดอลลาร์ได้สำเร็จ ทำจุดสูงสุดที่ 1,886 ดอลลาร์ ทองคำก็มีปัจจัยหนุนเข้ามาก็คือเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แต่ก็ไม่มากนักนะคะ bond yield อเมริกา ที่ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็เป็นผลจากที่ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะชะลอการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย มีการคาดการณ์ว่าการประชุมเฟด ในครั้งแรกของปีนี้น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สอดคล้องกับความเห็นของประธานเฟดสาขาบอสตันนะคะ ท่านก็เห็นควรว่า เฟดก็ควรจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะคะ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วก็เมื่อวานขายออกมาอีก 1.74 ตัน ตรงนี้ยังเป็นปัจจัยลบเข้ามานะคะ ส่วนทองคำเริ่มมีแรงเทขายในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบมากมายนะคะ ส่วนหนึ่งนักลงทุนอาจจะขายทำกำไรออกมาเพื่อรอดูตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภคของอเมริกาในคืนนี้ ปิดตลาดทรงตัว 1,875 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนคืนนี้ติดตาม อัตราเงินเฟ้อสหรัฐ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนธันวาคมตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 6.5% เมื่อเทียบปลายปี แล้วก็ทรงตัวเมื่อเทียบปลายเดือนค่ะ อัตราเงินเฟ้อของอเมริกาผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ ช่วง เดือนมิถุนายนปีที่แล้วเคยแตะ 9.1% เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ายังคงต้องติดตามว่าตัวเลขเนี่ยจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ ถ้าเกิดสูงกว่า ก็คงส่งผลกระทบกับทองคำ แต่ว่าเกิดใกล้เคียงหรือต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ ทองคำยังมีโอกาส ปรับตัวขึ้นได้ค่ะ เราก็ติดตามจำนวนผู้ขอรับการว่างงานของอเมริกาด้วย รอบนี้อาจจะออกมาไม่ดีเพิ่มขึ้น 12,000 รายเป็น 216,000 รายค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงระหว่างวันมองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบทีเดียว นักลงทุนส่วนหนึ่งน่าจะรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาในคืนนี้เป็นหลัก ทำให้ประเมินว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะมีความผันผวนมากขึ้น ซึ่งทองคำก็จะให้แนวรับที่ 1,860 ดอลลาร์และ 1,850 ดอลลาร์ แนวต้าน 1,890 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้ มีโอกาสเห็น 1,900 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งเมื่อวานเปลี่ยนแปลง 3 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 29,800 บาท เพิ่มขึ้น 50 บาท ทองแท่งให้แนวรับ 29,600 บาท 29,500 บาทค่ะ แนวต้าน 29,850 บาท แล้วก็ 29,950 บาท ถึง 30,000 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับเงินบาทด้วย สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ท่านที่มีอยู่ถ้าเกิดทองยังขึ้นต่อเนี่ย แนะนำว่าขายทำกำไรที่ใกล้ๆ 1,900 ดอลลาร์นะคะ คาดว่าทองคำน่าจะมีการ ปรับฐานแล้วนะคะ เราอาจจะเกิดสัญญาณที่เรียกว่าซื้อมากเกินไปแล้ว ส่วนการเข้าสู่รอบใหม่นะคะ จะให้แนวรับประมาณ 1,860 ดอลลาร์ ถึง 1,865 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,850 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานนี้นะคะ ถือว่าทรงตัว ปิดตลาดที่ 33 บาท 43 สตางค์นะคะ แข็งค่าขึ้นประมาณสัก 3 สตางค์ได้นะคะ ตอนนี้เงินบาท ถือว่าทรงตัวแล้วนะคะ ชะลอการแข็งค่าขึ้นมา แต่ว่ายังมองว่าเงินบาททิศทางในระยะยาวก็ยังแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องได้อยู่ค่ะ เงินบาทให้แนวรับ 33 บาท 20 สตางค์ แล้วก็ 33 บาทถ้วนค่ะ แนวต้าน 33 บาท 70 สตางค์ แล้วก็ 33 บาท 80 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ